สำหรับท่านที่กำลังมีประจำเดือนอยู่ ควรงดกิน อาหารแสลง สำหรับท่านที่กำลังมีประจำเดือนหรือมีเมนอยู่เนี่ยควรงดอาหารแสลง 1. แอลกอฮอล์ 2. น้ำมะพร้าว 3. น้ำเต้าหู้ 4. ถั่วทุกชนิด ถ้าท่านทานถั่วเข้าไปเนี่ยมดลูกจะบีบรัดตัวทำให้ปวดท้องหนักมาก ทั้งน้ำเต้าหู้ น้ำมะพร้าว ถั่ว จะทำให้มดลูกเนี่ยบีบตัว ส่วนแอลกอฮอล์ เมื่อทาน เบียร์ทานเหล้าเข้าไป จะทำให้เลือดมาเยอะ คนที่กำลังมีประจำเดือนอยู่แล้วทานเหล้าทานเบียร์เนี่ย มันจะทำให้เลือดออกเยอะ ทำให้เลือดประจำเดือนมา เยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ